นี่ นายนิน ไปไหนมา
อ๋อ คุณนินเขาไปหา breakfast ทานแล้วก็ต่อด้วยคาราโอเกะนิดหน่อยอะค่ะคุณโฉม
แล้วไม่คิดจะบอกหน่อยเหรอ
ขอโทษทีนะบูบูพอดีว่าเช้าๆเนี่ยเขาต้องหาอะไรกินเยอะๆเพราะว่ากับข้าวบ้านบูบูเนี่ยกินไม่อิ่มเลยอ่ะ
อืม
ป้าตุ้ย ไปเจอมันที่ไหนมา
อ๋อไปเจอตอนที่ยืนร้องเพลงไพเราะกับพวกวินมอเตอร์ไซค์อยู่นะสิคะ
นี่แกทำบ้าอะไรนิน แกทำอะไรลงไปแกรู้ไหมว่าคนแถวนี้เขาเคารพบ้านฉันขนาดไหน เขามองว่าบ้านฉันน่ะดีตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวด เขาเรียกบ้านฉันว่าบ้านผู้ดีแล้วแกไปทำตัวถ่อยสถุนไร้วัฒนธรรมอะไร
แต่ที่ผมได้ยินมามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
แกได้ยินอะไร
เจ๊ได้ข่าวว่าคุณหญิงชิลีเนี่ยจะขึ้นค่าที่อีกนะโอ้ย นี่คุณหญิงเนี่ยหน้าเลือดจริงๆเลยว่ะ
อ๋อเขาว่ากันว่า คุณหญิงที่นี่เนี่ยขึ้นค่าเช่าทุกปีหน้าเลือดใจดำเป็นยักษ์ขมูขีแล้วก็เป็นคนที่ขี้เหนียว
นี่แกด่าฉันเหรอ
ผมไม่ได้ด่าครับชาวบ้านเขาว่ากันอย่างนั้นครับ
ลูกโฉม
ค่ะ
ไปเตรียมตัว เดี๋ยวออกไปข้างนอกกับแม่ แม่จะพาลูกไปทำบุญที่วัดกับพวกที่สมาคม
เอ่อ พอดีโฉมมีนัดกับคุณวสุแล้วก็น้อยหน่าค่ะคุณแม่
บัคกะบูอินเตอร์